สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิภพแพงวังทองนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภูมิสารสนเทศศาสตร์ครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ มหาวิทยาลัยพะเยาครับ ในระดับปริญญาโทนะครับ เราจะมีสองแบบนะครับ มีภาคปกตินะครับ แล้วก็ภาคพิเศษนะครับ ตัวที่เรียนรายวิชานะครับจะเหมือนกันนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือมีการเรียนวิชาระเบียบวิธีวิจัยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่สองนะครับ วิชาเอกบังคับเนี่ยก็จะมี ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ เป็นเหมือนแผนที่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวที่สองนะครับก็เป็นวิชาการรับรู้จากระยะไกลนะโดยภาพจากดาวเทียมก็ดีนะฮะโดยภาพจากโดรนบินถ่ายก็ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นวิชาบังคับก็คือระบบการกำหนดตำแหน่งบนโลกด้วยดาวเทียมนะครับ ก็ จี พี เอส นั่นเองครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มวิชาเอกเลือกนะครับ ก็จะให้นิสิตได้เลือกนะครับ ตามหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่เขาสนใจนะครับ อย่างเช่นนะครับ ก็จะมีรายวิชาการประยุกต์ใช้ภูมิสารสนเทศ เพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ เพื่อการจัดการด้านสาธารณสุขนะครับ เพื่อการจัดการด้านท้องถิ่นนะครับ จบปริญญาตรีนะครับ ในสาขาใดก็ได้นะครับ ภูมิสารสนเทศประยุกต์มันก็คือเป็นศาสตร์ทางด้านเครื่องมือของภูมิศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นโดยลักษณะของเขานะครับ เขาจะเป็นสหสาขาวิชานะครับ ท่านจบด้านสังคมมาก็ได้ ด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะมีนะครับ ก็คือความสนใจนะครับ ในเรื่องของการประยุกต์ใช้ภูมิสารสนเทศนะครับ อาจจะมีหัวข้อนะครับ มาพูดคุยในวันที่สัมภาษณ์ด้วยครับ สาขาวิชาแรกๆนะครับ หนึ่งในห้า หนึ่งในหกนะครับ ที่มีการเปิดสอนในทั้งระดับปริญญาตรีนะครับ ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะครับ ความทันสมัยของครุภัณฑ์ที่เรามีนะครับ ก็อย่างเช่นเครื่อง จี พี เอส นะครับ ที่มีความละเอียดสูงนะครับ มีเครื่องวัดค่าการสะท้อนของแสง สเปกโตรมิเตอร์ นะครับ มีกล้องสำรวจนะครับ แล้วก็มีโดรน multispectral นะครับ ที่หลายๆแห่งยังไม่มีนะครับ ตัวอาจารย์ผู้สอนนะครับ ก็จะมี ระดับการศึกษาในระดับปริญญาเอกนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ มีตำแหน่งวิชาการนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับนะครับ ในวงวิชาการครับ เรานะครับส่งเสริมให้นิสิตนะครับทำหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่สอดคล้องกับงานปกติที่ทำนะครับ แล้วก็เน้น เรื่องของการประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ นิสิตในปัจจุบันนะครับ มีอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาก็เป็นทำงานป่าไม้นะครับ เขาก็จะดูแลเรื่อง การจัดสรรงบประมาณนะครับ เพื่อป้องกันไฟป่านะครับ ตรงนี้ครับ ภูมิสารสนเทศก็จะเข้าไปช่วยได้ว่าเออไฟป่ามันเกิดขึ้นตรงไหนหนาแน่นนะครับ ก็จะสามารถที่จะไปส่งเสริมให้หมู่บ้านนะครับ ตรงส่วนนั้นนะครับ เข้าไปเป็นเครือข่ายนะครับ ในการที่จะช่วยป้องกันไฟป่าได้ครับ ภูมิสารสนเทศประยุกต์นะครับก็ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีความสำคัญนะครับขาดไปเสียไม่ได้เลยนะครับก็อย่างที่เราจะได้เห็นจากภาพนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเวลาท่านออกไปทรงงานนะครับท่านจะมีแผนที่นะครับแนบพระวรกายไปตลอดเวลานะครับแผนที่เนี่ยนะครับมันก็คือเครื่องมือหนึ่งนะครับในทางภูมิศาสตร์นะครับในการประยุกต์ใช้ภูมิสารสนเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าศาสตร์ด้านนี้นะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ